เสร็จเคลียร์ป่ะครับ
เคลียร์ครับเสร็จเคลียร์
อะไรนะอะไรนี่วะ
Shooter ready
Shooter ready
ชุดอะไรดี
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
ยังครับสักครู่ครับ
แล้วเราก็นับในใจ3 วิแล้วค่อยกด
stand by
เสียงแบบกุ๊กกิ๊กมากเลย เล็งนาน
ลืมกด
โอ้ย
ถือว่าโดนครับ เต็งแล้วครับเต็งแล้ว
ไก่ซ้ำได้
เป้าที่รถถือว่ายิงได้ยิงไปเลยครับ เห็นไหมครับ เวลา
31